น้อมกราบคติธรรมคำสอน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้สะสมบุญชาแนลขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ ฝันบอกเหตุ ทำนายฝันดีหรือร้าย พร้อมเคล็ดแก้ฝันร้ายให้กลายเป็นดี ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราว ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสะสมบุญชาแนลด้วยนะคะ คนเราเชื่อว่าการฝันเป็นนิมิตที่บอกถึงลาง อาจจะเป็นลางดีหรือลางร้าย สามารถทำนายถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ตามความเชื่อของคนสมัยก่อน ซึ่งการทำนายฝันนั้นมีทั้งฝันดีและฝันร้าย ถ้าทำนายแล้วเป็นฝันร้ายก็ต้องมีการแก้เคล็ดต่างๆ เพื่อบรรเทาความโชคร้ายให้ลด หรือเปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นดี ความเชื่อเหล่านี้ยังคงมีการเชื่อถือสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้น วันนี้สะสมบุญชาแนลจะพาทุกท่านมาส่องดูความฝันบอกเหตุ ทำนายฝันดีหรือร้าย พร้อมเคล็ดแก้เปลี่ยนฝันร้ายให้กลายเป็นดี ทำไมฝันถึงสามารถทำนายหรือบอกลางร้ายลางดีได้ ตั้งแต่อดีตเชื่อถือกันว่าความฝันมีอิทธิพลต่อชีวิต เพราะสามารถทำนายบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการทำนายฝันดีหรือร้าย หรือฝันที่นำไปตีความให้เป็นตัวเลขแล้วนำไปเสี่ยงโชค ซึ่งความฝันจะเป็นจริงได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับโชคชะตา วาสนา และความเชื่อของแต่ละบุคคล โดยความเชื่อเรื่องความฝันและการทำนายฝัน มักปรากฏให้เห็นอยู่ในวรรณคดีไทยหลายเรื่อง และมักมีส่วนเกี่ยวข้องที่เชื่อมโยงอย่างมีนัยสำคัญต่อเนื้อเรื่องอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ความฝันตามหลักความเชื่อจะเป็นการตีความหมายของความฝัน ทำนายถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว ความฝันคือการสะท้อนสิ่งที่เก็บซ่อนภายในจิตใจ เพื่อเป็นการปลดปล่อยความกลัดกลุ้ม ความปรารถนา และความตึงเครียด ซึ่งเป็นหนึ่งในกลไกของจิต ดังนั้น เมื่อมีการฝันเกิดขึ้น จึงทำให้สภาพจิตใจรู้สึกผ่อนคลายลงได้ ความฝันกับตัวเลข ตำราทำนายฝันส่วนมาก มักจะมีการแปลความหมายสิ่งที่เกิดขึ้น หรือพบเจอในฝันออกมาเป็นรูปแบบของตัวเลข โดยมีหลักเกณฑ์ต่างๆ เช่น จุดเด่น ลำดับของตัวอักษร จำนวน เป็นต้น แสดงถึงอิทธิพลอย่างหนึ่งของตัวเลขที่มีการเชื่อมโยงสัมพันธ์กับความฝัน ตำราทำนายฝันจึงได้ตีความสิ่งต่างๆที่ปรากฏขึ้นในฝันออกมาเป็นตัวเลขดังนี้ เลขศูนย์มาจากการฝันถึงสิ่งที่เป็นรูปทรง กลมหรือมีลักษณะกลม เช่น ห่วง แหวน กำไลข้อมือ นาฬิกาข้อมือ กระดุม จานชาม กระป๋อง ผลไม้ลูกกลมๆ กรอง ล้อรถ หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความตาย เช่น ศพ คนตาย หลุมศพ เป็นต้น เลขหนึ่ง มาจากการฝันถึงสัตว์หรือธรรมชาติ เช่น นก ไก่ หนู มด หนอน ดอกบัว ไม้ไผ่ ดิน พระอาทิตย์ หรือสิ่งที่มีลักษณะเป็นเส้นตรง เช่น เสาบ้าน เทียนไข บุหรี่ เชือก ดินสอปากกา เส้นผม ปิ่นปักผม สายสร้อย เป็นต้น เลขสอง มาจากการฝันถึงสิ่งของที่อยู่กันเป็นคู่ เช่น ตะเกียบ ช้อนส้อม ตุ้มหู เสื้อกางเกง รองเท้า หรืออื่นๆ เช่น ของเหลว น้ำ เลือด ขวด ข้าวสาร ผีเสื้อ พระจันทร์ เป็นต้น เลขสาม มาจากการฝันถึงสิ่งที่ประกอบรวมกันแล้วมีจำนวนสาม เช่น ส้อม สามง่าม คราด คทา สามเหลี่ยม จั่วหลังคา ทางสามแพร่ง รถสามล้อ หรืออื่นๆ เช่น พัดลม เต่า เสือ สามเณร เตาไฟ ดาวอังคาร เป็นต้น เลขสี่ มีจากการฝันถึงสัตว์สี่เท้าต่างๆ เช่น สุนัข แมว วัว ควาย หรืออื่นๆ เช่น รถยนต์ เครื่องบิน ผ้าเช็ดหน้า กล่อง สมุด หนังสือ ไพ่ หน้าต่าง ประตู เป็นต้น เลขห้า มาจากการฝันถึง ผู้มีความรู้หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้มีความรู้ เช่น ครูอาจารย์ นักปราชญ์ หมอ สถานศึกษา พระ หรืออื่นๆ เช่น งูใหญ่ พญานาค มังกร ศีรษะ ดอกไม้ มือ เท้า ว่าวจุฬา เป็นต้น เลขหกมาจากการฝันถึงผู้หญิง นางงาม ดารา คนหน้าตาดี คู่รัก หรืออื่นๆ เช่น งูเล็ก ลูกเต๋า กุญแจ ต้นไม้ หวี ร่ม เครื่องประดับ เป็นต้น เลขเจ็ดมาจากการฝันถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือเครื่องใช้ เช่น จอบ เสียม มีด หรืออื่นๆ เช่น หิน ทราย กรวด จิ้งจก ตุ๊กแก สายไฟฟ้า คอมพิวเตอร์ จรวด ยานพาหนะ อาคารบ้านเรือน เป็นต้น เลขแปดมาจากการฝันถึงเศรษฐี ญาติผู้ใหญ่ หรือสิ่งที่มีลักษณะเป็นเลขแปด เช่น โซ่ กุญแจ แว่นตา หน้าอกผู้หญิง ยกทรง คนกอดอก หรือสิ่งที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะปอปลา เช่น ปราสาท เป็ด แมงป่อง ปลวก ปลิง เป็นต้น และเลขเก้ามาจากการฝันถึงสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่เป็นมงคล เช่น กษัตริย์ ราชา ราชินี ฉัตร พ่อแม่ พระพุทธรูป เจดีย์ ภูเขา ยักษ์ กำแพง เทวดานางฟ้า ต้นไม้ใหญ่ เป็นต้น ความฝันและช่วงเวลาบอกเหตุได้ ความฝันและช่วงเวลามีความสัมพันธ์กัน ซึ่งการทำนายฝันไม่ว่าดีหรือร้าย จะต้องมีการนำช่วงเวลาที่ฝันมาเป็นส่วนประกอบในการทำนายร่วมด้วย อีกทั้งแต่ละช่วงเวลาก็ยังมีความหมายแตกต่างกันไป ดังนี้ ฝันตอนเช้า หากฝันช่วงเวลาประมาณ สามนาฬิกาถึงหกนาฬิกา จะเป็นความฝันที่มีความแม่นยำสูง ทำนายถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งดีและไม่ดี จึงควรทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและเจ้าที่เจ้าทาง ฝันตอนกลางวัน จะเป็นการฝันที่อาจบอกเหตุล่วงหน้าได้ แต่ไม่ค่อยแน่ชัด ไม่สามารถเชื่อถือได้ เพราะอาจเกิดจากการคิดหรือการจินตนาการไปเองระหว่างวัน ฝันตอนหัวค่ำเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เป็นการฝันที่ทำนายถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอีกสักระยะพอสมควร เป็นลางบอกเหตุถึงบุคคลที่อยู่ทางไกล คนเคยรู้จักคบค้าสมาคมจะมีการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ หรือมีเหตุให้หยิบยืมสิ่งของและขอความช่วยเหลือ ฝันยามดึก ฝันช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สามนาฬิกาของวันใหม่ เป็นการฝันที่ทำนายถึงความจริงที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับบุคคลในครอบครัว ญาติพี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่ และบริวาร รวมถึงบุคคลที่เป็นหุ้นส่วนด้วย ความฝันบอกลางดี นอกจากจะหมายถึงฝันดีแล้วในบางครั้งก็มีฝันที่ดูเหมือนฝันร้าย แต่ในความหมายที่แท้จริงอาจจะกลายเป็นดีก็ได้ ซึ่งสะสมบุญ Channel ได้รวบรวมความฝันยอดฮิตที่บอกเหตุลางดีมาให้ได้ฟังกันค่ะ ฝันว่าได้รับแก้วแหวนเงินทองหรือเครื่องประดับ สามารถทำนายว่าจะมีโชคลาภ มีโอกาสดวงดีจากการเสี่ยงโชค และทายว่าอาจจะมีบุตรหรือมีเนื้อคู่ด้วยก็ได้ ฝันว่าอาเจียนออกมาเป็นเลือด ไม่ใช่ว่าจะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย แต่ทำนายว่ากำลังจะมีลาภใหญ่เกิดขึ้น ฝันว่าพบเจองู นอกจากคำทำนายที่เคยได้ยินมาว่าจะเจอเนื้อคู่หรือจะได้แต่งงานแล้ว ยังสามารถทำนายได้ว่ากำลังจะมีโชคลาภก็ได้เช่นกันค่ะ ฝันว่าคลอดบุตรหรือได้อุ้มเด็ก ทำนายว่าจะเกิดลาภและทรัพย์สินนานาโชควาสนากำลังดี ฝันว่าตนเองเสียชีวิตเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะเป็นการทำนายว่าจะหมดเคราะห์หมดโศกและกำลังจะได้ลาภ ฝันว่ารถหายหาของสำคัญไม่เจอ ทำนายว่าจะได้ลาภทรัพย์สินเงินทอง ฝันว่าเหยียบหรือสัมผัสอุจจาระ ทำนายได้เลยว่าจะมีลาภก้อนใหญ่ แนะนำให้ลองเสี่ยงโชคดูสักหน่อย เพราะเป็นฝันบอกลางดีที่หลายคนรอคอยกันเลยทีเดียว สำหรับความฝันบอกลางร้าย ถ้าทำนายฝันร้ายแล้วต้องรีบหาวิธีแก้ด่วน เพื่อเปลี่ยนฝันร้ายให้กลายเป็นดี ลดทอนความโชคร้ายให้ลดลง โดยสะสมบุญ Channel ได้รวบรวมความฝันบอกลางร้าย มาเพื่อให้ได้เตรียมตัวรับมือให้ทันค่ะ มีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ ฝันว่าฟันหักหรือฟันโยก ทำนายออกมาว่าญาติพี่น้องจะถึงแก่ชีวิต หรือไม่ก็โชคร้ายอย่างหนักจะบังเกิดขึ้นได้ ฝันว่าฟันงอกขึ้นมาใหม่ สามารถทำนายว่าจะมีคนรู้จักมาขออาศัยอยู่ด้วย ซึ่งไม่ดีนัก เพราะมีโอกาสเจอเรื่องที่ทำให้เครียดได้ ฝันว่าตกจากที่สูง คำทำนายว่าไว้ว่า จะเสื่อมเกียรติถอยยศ หมดอำนาจวาสนาชะตาอับ ฝันว่าเก็บของมีค่าได้ คำทำนายบอกว่าจะมีเรื่องให้ร้อนใจกับผู้ใหญ่ ระวังข้าวของแตกหักหรือสูญหาย และไม่ควรเสี่ยงโชค ฝันว่าจูบกับคนรัก ทำนายได้ว่าจะมีปัญหาความรัก อาจมีการกระทำที่ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ มีเกณฑ์ห่างเหินกับคนรัก ต่อไปมาลองฟังเคล็ดการแก้ฝันร้ายให้กลายเป็นดีกันนะคะ ใครที่ฝันร้ายหรือคำทำนายฝันบอกถึงลางร้าย ไม่ต้องตกใจกลัวไป เพราะคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และเชื่อว่าสามารถแก้เคล็ดเพื่อเปลี่ยนฝันร้ายให้กลายเป็นดีได้ เมื่อฝันร้ายจึงมีอยู่สามวิธีที่จะช่วยแก้เคล็ดแก้ฝันร้ายให้กลายเป็นดีค่ะ วิธีแรก เล่าความฝันให้ผู้อื่นฟัง เป็นวิธีโบราณในการแก้เคล็ด โดยผู้ฝันจะเล่าความฝันที่ไม่ว่าจะเป็นฝันดีหรือฝันร้าย ให้ผู้อื่นที่เป็นเพื่อนหรือคนสนิทใกล้ชิดฟัง เมื่อเล่าความฝันจบ ให้ผู้ฟังพูดว่า ฝันดีๆนับจากนี้ไปหมดทุกข์หมดโศก มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ส่วนผู้ฝันที่เล่าจะยกมือไหว้และตอบกลับว่า สาธุ สมพรปากเทิน ซึ่งวิธีนี้คนโบราณเชื่อว่าฝันร้ายจะกลับกลายเป็นดี ส่วนฝันที่ดีอยู่แล้วจะดียิ่งขึ้นขึ้นไปค่ะ วิธีที่สอง ปล่อยฝันร้ายไปกับน้ำ การแก้เคล็ดโดยการปล่อยฝันร้ายไปกับน้ำ คือเมื่อนอนฝันร้าย ตื่นขึ้นมาให้รีบล้างหน้าอาบน้ำ แล้วบอกกล่าวเล่าความฝันกับน้ำหรือพระแม่คงคา ซึ่งถือว่าเป็นการปล่อยให้เรื่องร้ายๆที่ฝันถึง ไหลทิ้งไปกับสายน้ำ และวิธีที่สาม สวดมนต์ปัดเป่าลางร้าย การสวดมนต์ปัดเป่าลางร้าย ถือเป็นการแก้เคล็ดที่ช่วยให้เกิดความสงบในจิตใจ วิธีการคือ เตรียมน้ำไว้หนึ่งขัน จากนั้นท่องนะโมสามจบ แล้วตามด้วยบทสวดอภยปริตร ซึ่งเป็นบทสวดมนต์ป้องกันฝันร้าย ดังต่อไปนี้ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามนาโป สกุณัสสะ สัทโท ปาปะคะโห ทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามนาโป สกุณัสสะ สัทโท ปาปะคะโห ทุสสุปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัจจโย จามนาโป สกุณัสสะ สัทโท ปาปะคะโห ทุสสุปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ เมื่อท่องจบ ให้เอาน้ำในขันล้างหน้า เพื่อแก้ฝันร้ายให้กลายเป็นดี พร้อมทั้งทำจิตใจให้ผ่องใส ซึ่งบทสวดนี้ยังใช้สวดก่อนเข้านอนทุกๆวันได้อีกด้วย เพราะเป็นการตั้งจิตอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย ให้มาช่วยพิทักษ์คุ้มครองและขจัดภัย สิ่งอัปมงคลทั้งหลายที่เกิดจากลางร้ายต่างๆให้สิ้นไป กล่าวโดยสรุปแล้ว ความฝันเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อชีวิต สามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยความฝันนั้นจะเป็นจริงได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับโชคชะตาวาสนาและความเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งความฝันสามารถบอกเหตุถึงลางดีและลางร้าย หากใครฝันบอกเหตุลางร้ายก็ไม่ต้องตกใจไป เพราะสามารถแก้เคล็ดเพื่อเปลี่ยนฝันร้ายให้กลายเป็นดีได้ด้วย อย่างไรก็ตาม การทำนายฝันไม่ว่าจะดีหรือร้าย เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ไม่จำเป็นต้องยึดถือมากเกินไป จนทำให้มากังวลในชีวิตจริง เพียงทำทุกวันในความจริงที่ดีที่สุดก็พอแล้ว หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสะสมบุญชาแนลด้วยนะคะ และหากท่านใดมีข้อเสนอแนะดีๆ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีค่ะ